ช่วยเรื่องผมหงอกก่อนวัยคือเรื่องผมหงอกอ่ะเราไม่ได้ใส่ยาย้อมบางคนโดนหลอกขายอ่ะทุกคนอันนี้ครูพูดความจริงนะบางคนโดนหลอกขายว่าเนี่ยใช้อันนี้แล้วแทนยาย้อมไม่มีอะไรแทนยาย้อมได้ค่ะทุกคนแต่ของเราอ่ะมีนี่อัญชันจะทำให้ผมที่หงอกอ่ะค่อยๆเป็นสีน้ำตาลแต่ไม่ใช่ว่าน้ำตาลออกดำมันก็จะเป็นสีเขาเรียกขาวอะไรพี่อู มันจะออกสีขาวแบบขาวขาว คือมันจะไม่ขาวจั๊วมันจะเป็นใช้ไปนานๆมันจะเป็นขาวอะไรนะขาวขาวหมอกหมอกขาวอะไรนะที่เขาเรียกกัน ขาวดอกเราอ่ะขาวดอกเราอ่ะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่บอกคุณว่าใช้สมุนไพรแล้วแทนยาย้อมอันเนี้ยไม่ต้องเชื่อเพราะว่ามันไม่มีอะไรแทนยาย้อมได้ค่ะแต่ตัวนี้เราใช้สมุนไพรแท้ๆเพราะฉะนั้นสีดอกเรานั่นแหละครูอ้อยอีฉันก็นึกไม่ออกสีเหมือนขาวดอกเราอะค่ะมันจะไม่ขาวจั๊ว ใช่ใช่พี่ลุงมันนึกไม่ออกสีขาวดอกเราอะค่ะทุกคนแต่ถ้าเกิดว่ามันจะไม่ขาวจั๊วเข้าใจเนาะมันจะค่อยๆค่อยๆเป็นสีขาวดอกเราออกสีน้ำตาลหน่อยๆนะคะ แต่ผมครูอะจะไม่มีผมขาวไม่มีผมหงอกเลยนะคะผมสุขภาพดีมากแล้ว ตัวเนี้ยเราใช้สมุนไพรแท้ๆเราไม่ได้ใช้สารสกัด ทุกคนเราใช้สมุนไพรแท้ๆมันเลยทำให้คุณกัลยาภูตะวันสนใจนะคะทักถามพี่น้องนพเก้าได้เลย